ใต้นะ แปลสิครับ แปลสิครับ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม แสดงว่าเราไม่ได้คุยกับท่านตรงๆแต่เราคุยกับฝุ่น ที่อยู่ใต้ ตีนท่าน นี่คือความเล็กของราษฎร กับความใหญ่มโหฬารของกษัตริย์ ห่างกันเยอะมากคุยกับท่านตรงๆไม่ได้ครับต้องคุยกับฝุ่นใต้ตีนท่านนะครับ อันนี้คือ หลักการนะไม่ได้เดี๋ยวโดนจับอีก ไม่เกี่ยวนะครับหลักการ เพราะฉะนั้นนี่คือระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อำนาจอยู่ที่พระองค์เพียงองค์เดียวแต่ตอนนี้อำนาจของใครถ้าเป็นประชาธิปไตยของประชาชนแล้วทีนี้อำนาจเป็นของประชาชน นี่คือการปฏิวัติของไทยเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวเมื่อพ.ศ.อะไรเอ่ยใครรู้บ้างยกมือ ตอบเลยครับพ.ศ.อะไรอาจจะมีข้อสอบนะ อะไรครับ ดังๆ247เลยนะ2475ถูกต้องเก่งมากคณะไหนเนี่ย ฮะ คณะมนุษยศาสตร์เก่งครับ2475เอาคณะอื่นใครจะเก่งด้วยเดือนอะไรคณะอื่นตอบบ้างเดือนอะไร ชนครับ เก่งกว่ามิถุนาคณะไหน คณะศึกษาศาสตร์ก็เก่ง วันที่เท่าไหร่ครับ คณะอื่นบ้างอ่ะ คณะไหน24คณะไหน ศึกษาศาสตร์ก็เก่งนะครับเก่งมากศึกษาศาสตร์มนุษย์วิทยาการเมืองกันดีจะได้หลักที่เงียบใช่ไหมเนาะ24 มิถุนายน 2475ถามวิทยาลัยการเมือง ถ้าเป็นเด็กวิทยาลัยการเมืองผมจะถามคำถามนี้ต่อนะครับ เวลาไหน ศึกษาศาสตร์ว่าไงครูทั้งหลาย ครูสังคมว่าไง เวลาอะไรลูก ไม่แน่ค่ะ ตอบอย่างนี้ไม่ได้ผิดโอเน็ตเลยไม่แน่นะ เวลาเท่าไหร่ อันนี้ผมไม่ถามพวกคุณหรอกแต่ผมจะถามในคณะผมเพราะว่า นักรัฐศาสตร์น่าจะต้องรู้เรื่องนี้ เอาเป็นความรู้รอบตัวกันแล้วกันนะครับเราไปที่เคยเข้าไปกรุงเทพเนาะบ้านคุณเนาะกลับบ้านบ่อยไหมถ้าที่กรุงเทพ แถวพระบรมรูปทรงม้ารู้จักไหมฮะ ข้างๆด้านซ้ายพระบรมรูปทรงม้าห่างประมาณสัก5 เมตรมันจะมีหมุดทองเหลืองปักอยู่หมุดหนึ่ง หมุดนั้นเป็นจุดที่คณะราษฎรประกาศเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศ แล้วหมุดนั้นเขียนว่าหรือสลักว่า 24 มิถุนา 2475 เวลาย่ำรุ่ง คณะราษฎรได้นำระบอบรัฐธรรมนูญเพื่อความเจริญของประเทศชาติ ได้เวลาแล้วนะ เวลาย่ำรุ่ง อย่างไรก็ตามนะครับ เราพูดถึงการเมือง แล้วก็ช่วงเมื่อกี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะมีความวุ่นวายแล้วก็ไม่ลงตัวระหว่างแนวคิดจนกระทั่ง มีคณะ ทหารซึ่งเป็นคณะที่จับอาวุธว่างั้นเถอะ เข้ามาทำการรัฐประหาร ประเทศไทยรัฐประหารมาแล้วกี่ครั้ง ผิดครับ เพราะ17ครั้งเนี่ยคือครั้งสุดท้ายครั้งนี้ครั้งล่าสุดเนี่ยครั้งที่18แล้วครับ18ครั้งแล้ว เยอะไหม เยอะไหม เยอะขนาดไหน อันดับหนึ่งของอาเซียนนะครับโอ้โห ประเทศไทยเนี่ยอันดับหนึ่งนะ อันดับหนึ่งของอาเซียนเลยครับมากเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนในการทำรัฐประหารของดีๆทั้งนั้น คุณภาพการศึกษาเป็นไงนะอันดับไหนนะ อันดับไหนคุณภาพการศึกษาอ้าวอันดับไหนศึกษาศาสตร์ อันดับ8อาเซียนมีกี่ประเทศ10ประเทศประเทศไทยติดอันดับ8ในเรื่องของคุณภาพการศึกษาเพราะอะไรเพราะอีก2ประเทศมันยังไม่ส่งข้อมูล อีก2ประเทศยังไม่ส่งข้อมูลส่งมาแค่8ประเทศประเทศไทยรั้งเป็นอันดับ8ครับพระเจ้า มันก็ขึ้นกับพวกเราจะช่วยกันแก้ยังไงแล้วครับ เนี่ยอย่างเงี้ยแก้ได้ไหมแบบเนี้ย พวกวันที่13สงกรานต์วันที่11ไปแล้วนะ อย่างเงี้ยมันจะไม่อันดับ9อันดับ10ได้ไงครับ จะไม่อันดับ9อันดับ10ได้ยังไง ความรับผิดชอบของเยาวชนไทยเนี่ย ความรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองตอนเรียนนะเนี่ยยังไม่ทำงานนะเนี่ย ตอนทำงานจะขนาดเมื่อวานเนี่ยผมไปโคราชแล้วกลับมาเนี่ย เมื่อวานวันที่10เนาะ รถเต็มถนนแล้วครับ รถเต็มถนนแล้วครับ ยังไม่13สงกรานต์เลยกลับมาแล้ว กลับมาตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์แล้ว แล้ววันที่11 12ไม่หยุดกันเหรอครับหยุดครับหยุดเองครับ เนี่ยมันถึงเป็นอันดับ9อันดับ10เพราะอันนี้แหละครับ เพราะฉะนั้น คนที่จะทำให้ประเทศไทยขึ้นอันดับ4อันดับ3อันดับ2ได้ มีแค่นี้แหละครับ มีพวกคุณนะ กี่เปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย ประมาณสัก 20% มั้งได้ปะ รอคน 20% นี้ที่จะมาพลิกประเทศ แต่ใน 20 นี้ก็มีหลับอยู่ครึ่งหนึ่งเนาะ เหลือ 10 แล้วนะ เหลือ 10 แล้วนะใน 10 เนี่ยมีสัก5เนี่ยไม่รู้เรื่อง ตามแฟนมาเรียนเนี่ยตายหาเหลือ5เลยเนี่ยทำไงดี โอเคนะครับนั่นคือประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่เราน่าจะรับรู้ไว้นิดหนึ่ง นี่อาจจะมีคำถามหรือเป็นข้อสอบหรือเปล่าผมจำไม่แน่จำไม่ได้ปฏิวัติ รัฐประหารรัฐประหารก็คือการยึดอำนาจส่วนปฏิวัติคือการเปลี่ยนแปลงระบอบเนี่ยเอาง่ายๆเนี่ย นะครับไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือการทำรัฐประหาร นะครับผู้ที่ทำรัฐประหารคือ คณะทหารชุดหนึ่งที่ชื่อว่าคณะคสช. คณะคสช.แปลว่าอะไรวะ คณะรักษาความสงบแห่งชาติ หัวหน้ารัฐประหารหัวหน้าคณะคสช.ในที่สุดก็ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี เรียบร้อยอำนาจอยู่ที่ผมคนเดียว ดูหน้าสิครับ โอ้ เครียดทุกวันเลย เครียดทุกวันเลยท่านนายก ท่านนายกคะอย่าโกรธค่ะนักข่าวพยายามอธิบายไม่ได้โกรธ ผมไม่อย่างนี้ บอกว่าไม่ได้โกรธไงห่วยผมไม่ห่วยผมไม่ห่วยหรอ ไม่เป็นบาปเอาเนาะ อ๋อเข้าใจว่าปะโธ่ไม่ได้โกรธ ดูไว้นายกคนเนี้ย แม่ท่านก็มีโมเมนต์ของท่านอยู่ มียิ้ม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  มีแบบน่ารักน่ารักอยู่ นะครับ เอาละครับในที่สุดท่านก็ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่เท่าไหร่นะ ถ้าจะมีข้อสอบก็ได้นะคุ้นๆอยู่เลขเนี้ยไม่ใช่หวยนะครับ คุ้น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  อ่ะกลับมาดูที่ว่าตกลงการเมืองคืออะไรกันแน่อาจารย์นะ ถ้าจะพูดถึงการเมืองคืออะไรกันแน่เนี่ย เราศึกษาประชาธิปไตยเนี่ย เราย้อนกลับไปศึกษาจุดเกิดของประชาธิปไตย ไม่ใช่อังกฤษ ไม่ใช่อเมริกาไม่ใช่ฝรั่งเศส แต่เป็นที่ประเทศอะไรครับ กรีกนะครับ ประเทศกรีกซึ่งเป็นอารยะประเทศที่มีอารยธรรมที่เก่าแก่มากๆแล้ว ในประเทศกรีกเนี่ยก็มีนักปราชญ์เยอะมาก นักปราชญ์ทางการเมือง ก็มีเยอะ รุ่นแรกๆเลยนะครับถ้าใครเรียนการเมืองเนี่ยก็คือ โซเครติส ในสมัยโซเครติสเนี่ยท่านจะไม่จดไม่มีหนังสือไม่มี textbook นะแต่ท่านจะใช้วิธีการพูดไปเรื่อยๆนะครับพูดไปเรื่อยๆพอมาถึงสมัยยุคลูกศิษย์ของท่านชื่อเพลโตเพลโตก็ตามจดใหญ่เลยอาจารย์โซเครติสพูดอะไรบ้างโอ้โหลึกซึ้งมาก จดมาเสร็จพอช่วงที่โซเครติสตายไปเพลโตก็ขึ้นมาเป็นเจ้าสำนักแทน มาเป็นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แทน นะครับก็คือเพลโต จนได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งปรัชญาการเมือง ลูกศิษย์โซเครติสเนี่ย สังเกตไหมครับว่าคนที่ยิ่งใหญ่จริงเนี่ย เขาจะไม่มีคำนำหน้านามนะ ไม่มีคำว่านายโซเครติสด็อกเตอร์โซเครติสไม่มีนะครับ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์โซเครติสโอ้โหถือว่าเล็ก นิดเดียวมากเล็กมาก ถ้าจะยิ่งใหญ่จริงๆนะครับมีชื่อพอเลย ใช่ไหมมีชื่อแต่พอเลยโซเครติสกล่าวว่าโอ้โหยิ่งใหญ่เว้ย เพราะฉะนั้นพวกเราจะยิ่งใหญ่จริงเนี่ยเอาเฉพาะชื่อเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาติดกับด็อกเตอร์ผศดร นะครับเชิงชาญกล่าวว่าเท่เท่ นะพวกเราต้องได้อย่างนั้นด้วย เพลโตกล่าวว่าอะไร เพลโตบอกว่าการเมืองเหรอมันมาจากคำว่า polis polis ตัวนี้แปลว่าเมือง คำว่า polis ตัวนี้ต่อมามันกลายไปเป็นคำว่า politics ในภาษาอังกฤษ politics แปลว่าการเมือง แล้วต่อมาในภาษาอังกฤษคำว่า politics ก็กลายไปเป็น political science แปลว่าการศึกษาทางการเมืองภาษาไทยแปลเป็นอีกแบบนึงว่าแปลว่ารัฐศาสตร์ เพราะฉะนั้นพวกวิทยาลัยการเมืองการปกครองหลักสูตรของคุณคือหลักสูตร political science หลักสูตรรัฐศาสตร์ เป็นหลักสูตรที่ศึกษาเรื่องการเมือง การเมืองก็คือตัว polis หรือแปลว่าเมืองนะครับ แปลง่ายแปลตรงมากนะครับการเมืองก็คือกิจกรรมของเมือง การแปลว่ากิจกรรมเนาะ เมืองก็คือว่าเมืองการเมืองคือกิจกรรมของเมืองเพราะฉะนั้น เพลโตให้ความหมายการเมืองว่าเห็นไหม การเมืองเป็นกิจกรรม อันนี้ลืมแทรกนิดกิจกรรมของคนในเมือง ที่คนในเมืองนั้นออกมาทำกิจกรรมเพื่อแสวงหาความยุติธรรมออกมาทำกิจกรรมเพื่อแสวงหาการดำรงชีวิตที่ดีของสังคม เพราะฉะนั้นการเมืองเป็นเรื่องของทุกคน ที่ออกมาร่วมกันทำกิจกรรมในเมืองเพื่อความมีชีวิตที่ดีของคนในเมืองหรือของส่วนรวม การเมืองเป็นเรื่องดีงามการเมืองเป็นเรื่องทุกคนการเมืองเป็นเรื่องของส่วนรวมนั่นคือสมัยเพลโต สมัยแรกๆที่เราศึกษาเรื่องการเมือง ผมอยากจะชวนคุณ มองการเมืองแบบนี้ ผมอยากจะชวนพวกเรามองการเมืองแบบนี้ ว่าการเมืองเป็นเรื่องของส่วนรวม การเมืองเป็นเรื่องของทุกคนที่ทุกคนจะออกมาร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อส่วนรวม นี่คือการเมือง เพราะฉะนั้นลองกลับไปดูกีฬาสีของเมืองบ้านเราไม่ใช่การเมือง มันเป็นความขัดแย้ง ขัดแย้งเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจและเอาอำนาจนี้ไปใช้ประโยชน์เพื่อตัวเองและพรรคพวกเฮ้ยอย่างนี้ไม่ใช่การเมืองในสมัยกรีกโบราณเลย มันเป็นการเมืองที่มันเป็นความหมายที่มันเพี้ยนจากอดีตเยอะมาก เพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะเพี้ยนไปไกลเราลองย้อนสอนกลับมาดูสิครับว่าจุดกำเนิดของการเมืองในสมัยกรีกนั้น เขาพูดถึงการเมือง แบบนี้ การเมืองเป็นเรื่องของคนในเมืองเป็นเรื่องของทุกคนที่ออก